ครับแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเวลา แปดนาฬิกานะฮะโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลครับ มีการจัดงานประชุมผู้ปกครองในระดับชั้นม ห้านะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ผู้ปกครองและทางโรงเรียนได้เข้าใจในรูปแบบการบริหารของโรงเรียนนะครับ ในปีนี้ผู้ปกครองก็ได้เข้ามาร่วมประชุมกันมากมายถึงขนาดเต็มห้องประชุมกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ได้ร่วมเดินชมห้องเรียนในแต่ละชั้นที่ ลูกของตนเองบุตรของตนเองนะครับที่เข้ามาเล่าเรียนที่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลด้วยครับว่าห้องเรียนเป็นอย่างไรคุณครู เตรียมการเรียนการสอนอย่างไรแล้วก็ได้ร่วมประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในแต่ละห้องในแต่ละห้องของชั้นระดับม ห้า ของโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลด้วยครับ
ค่ะ เพื่อสร้างเครือข่ายในการดูแลนักเรียนของโรงเรียนเรานะคะ เนื่องจากว่านักเรียนโรงเรียนเรานี่มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นในแต่ละระดับนี่ก็จะมีเครือข่าย อย่างม ห้า เราก็จะมีสร้างเครือข่ายเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีระหว่าง ผู้ปกครองกับครูในโรงเรียน เป็นการป้องกันหาแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาของนักเรียนในในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งอันอาจจะเกิดขึ้นค่ะ เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ค่ะ